Let's fucking go. แล้วผมก็อยู่ที่งานนะครับสี่โมงเย็นเดี๋ยวได้มาเจอกันนะครับ ที่งานนะครับ สยาม Discovery นะครับร้าน Ecotopia ครับผม Box set ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ครับผม box set เขาถาม
เซตนะครับ box set ราคาจะอยู่ที่อ่าห้าพันเก้าร้อย
Box set ยังไม่หมดใช่ไหมครับเขาถาม
ใช่ครับ box set ยังไม่หมดสามารถมาได้เลยครับ ตอนนี้อ่ะผมถือให้แล้วเดี๋ยวเจรบกวนเจแนะนำ detail ของสินค้านิดนึง แล้วก็เผื่อน้องๆที่อยู่ข้างหน้าด้วย
ได้ครับ นี่ก็จะเป็นเสื้อยืดนะครับของ Daybreak X I Love You One Mil นะครับผมรายละเอียดก็นี่ครับเป็นของคุณมิกซ์นะครับ Mixi Mix ออกแบบนะครับผมเป็นการสาดสีให้ดูเหมือนการระบายอารมณ์นะครับ
ข้างหลัง
ก็ก็เขียนไอประโยค ประโยคจุดขายผมนะครับ Never give up นะครับไม่ยอมแพ้นะครับผมเป็นคอนเซปต์นะครับผมนี่นะครับข้างหลังก็จะเป็นลายงูด้วยนะครับผมมีศีรษะด้วยนะครับ ใส่โลโก้ Daybreak ตรงนี้นะครับ
พอถ้ามาก็จะได้จับของจริงกัน
ใช่
<laughs> ใช่ใช่
ครับอยากให้มาเห็นนะครับ อยากให้มาเห็น box set นะแบบเฟี้ยวมาก
ให้ดูผมรบกวนเจแบบแทนให้ดูความใกล้ชิดกับแบบทุกคนนิดนึง
ได้ตอนนี้นะครับ ข้างหน้าผมก็ นี่มีวัยรุ่นมายืนรอกันนะครับสวัสดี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 ครับ Real day one fans, bro. They're waiting here, bro. ราคาเท่าไหร่ครับ ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ครับ box set
ราคา box set ราคา box set ใช่ไหมครับ ราคา box set จะอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อย บาทครับ ห้าพันเก้าร้อย บาทนี้ก็คือจะได้รองเท้า ได้หมวก แล้วก็ได้เสื้อ อ่าเดี๋ยวยังไงผมหยิบรองเท้ามาให้ดูด้วย จริงเราสามารถเปิดตัวนี้ขึ้นมาให้ดู box set ข้างในได้
ได้พี่ เขาถามว่ารองเท้าข้อต่ำคู่เท่าไหร่ครับพี่
รองเท้าข้อต่ำจะไม่มีขายในงานนี้ครับเจ
อ๋อจะมีแบบในในเววันที่ยี่สิบ
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวมีออนไลน์นะครับรองเท้าข้อต่ำนะครับ อันนี้ก็จะเป็นงานเปิดตัวแบบ feel แบบ box set เลยเนาะใครที่อยากได้เสื้อรองเท้าถุงเท้านะครับรองเท้าข้อสูงนะครับ หมวกนะครับแก้ว
หมวกก็จะได้แบบที่เจใส่อยู่เลย
ใช่นะครับ หมวกก็แบบนี้นะครับ เป็นหมวก trucker hat นะครับ มีแยกไหมครับ
ผู้ใหญ่ใช่ไหมครับ ผู้ใหญ่